ສະບາຍດີ, ຂ້ອຍເອງພັນພັນ ແສງຈັນທາ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ການອ່ານໜັງສືສຽງ ສຽງອີກคนจากบนฟ้า. ກ່ອນອື່ນໝົດແມ່ນຂ້ອຍເອງຂໍຂອບຄຸນໜັງສື Conversation with God ສົນທະນາກັບພະເຈົ້າ, ເຊິ່ງຂ້ອຍເອງນັ້ນໄດ້ເອົາເນື້ອຫາບາງສ່ວນບາງຕອນມາອ່ານໃຫ້ທຸກໆຄົນນັ້ນໄດ້ຟັງນຳກັນ. ໜັງສືນີ້ເປັນໜັງສືຈິດວິນຍານອັນດັບໜຶ່ງຂອງໂລກທີ່ຕີພິມ 40 ກວ່າພາສາ ແລະ ເປັນໜັງສືທີ່ຂາຍດີອັນດັບໂລກ. ໜັງສືນີ້ເປັນໜັງສືເຫຼັ້ມມະຫັດສະຈັນຂອງໂລກ ທີ່ນິວ ໂດນັລ ວອນ ນັ້ນໄດ້ສື່ສານກັບພະລັງງານພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ຫຼື ພະລັງງານພະເຈົ້າ, ແຕ່ບໍ່ແມ່ນພະເຈົ້າໃນສາສະໜາ ຫຼື ລັດທິໃດໆທັงสิ้น, ແຕ່ເປັນພະເຈົ້າທາງຄວອນຕຳຟີຊິກ. ມື້ນີ້ນັ້ນເຮົາມາໃນ EP 13 ເປັນຕອນທີ່ນິວນັ້ນໄດ້ຖາມພະຜູ້ເປັນເຈົ້າວ່າ เมื่อไหร่ชีวิตผมจะโงหัวขึ้นเสียที ฉันได้สร้างกฎเกณฑ์ต่างๆ ในจักรวาลนี้ขึ้น เพื่อให้เธอได้มี ได้สร้างสิ่งที่เธอเลือก เธอไม่อาจละเมิดหรือเพิกเฉยกฎเหล่านี้ แม้ขณะกำลังอ่านถ้อยคำนี้ หรือกำลังปฏิบัติตามอยู่นี้ เธอไม่อาจไม่ทำตามกฎนี้ได้ เพราะมันคือวิธีทางที่สิ่งต่างๆ ดำเนินไป เธอไม่อาจหลบเลี่ยงกฎหรือทำสิ่งใดนอกเหนือจากกฎ ทุกนาทีในชีวิต เธอใช้ชีวิตอยู่ภายใต้กฎนี้ และทุกสิ่งที่เธอเคยมีประสบการณ์ก็คือสิ่งที่เธอสร้างขึ้นนั่นเอง เธอคือหุ้นส่วนของพระเจ้า เราร่วมพันธสัญญากันชั่วนิจนิรันดร์ คำสัญญาที่ฉันให้เธอคือ ฉันจะให้สิ่งที่เธอขอเสมอ คำมั่นสัญญาของเธอคือ การร้องขอ คือการเข้าใจขบวนการขอ และตอบรับคำขอนั้น ฉันอธิบายขบวนการนี้แก่เธอมาครั้งหนึ่ง และจะแจกแจงอีกครั้งเพื่อให้เธอได้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง เธอดำรงอยู่ในสามระนาบ ตัวเธอประกอบด้วยร่างกาย จิตใจ และวิญญาณ ซึ่งเธออาจเรียกว่ากายภาพ อกายภาพ หรืออภิกายภาพ นี่คือตรีเอกานุภาพซึ่งถูกเรียกในชื่อต่างกันไป เธอเป็นสิ่งใด ฉันก็เป็นสิ่งนั้น ฉันแสดงตัวออกมาในฐานะองค์สาม ซึ่งนักศาสนศาสตร์บางคนเรียกว่า พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ นักจิตบำบัดล่วงรู้สามส่วนนี้ และเรียกว่าจิตสำนึก จิตใต้สำนึก และจิตเหนือสำนึก นักปรัชญาของเธอใช้คำว่าสัญชาตญาณ อัตตา และจิตเหนืออัตตา ซูเปอร์อีโก้ วิทยาศาสตร์เรียกว่าพลังงานสสารและปฏิสสาร กาวีกล่าวถึงจิตใจและวิญญาณ นักคิดนิวเอจอ้างถึงร่างกาย จิตใจ และวิญญาณ เวลาของเธอแบ่งออกเป็นอดีต ปัจจุบัน และอนาคต แล้วมันไม่เหมือนกันตรงไหน กับจิตสำนึก จิตใต้สำนึก และจิตเหนือสำนึก สถานที่ก็ถูกแบ่งออกเป็นสามคือ ที่นี่ ที่นั่น และที่ว่างท่ามกลาง การระบุหรืออธิบายที่ว่างท่ามกลาง นั่นยากเอาการ เพราะเมื่อเธอเริ่มอธิบายหรือให้คำนิยาม มันจะกลายเป็นที่นี่หรือที่นั่นทันที แต่เราก็รู้ว่ามันมีอยู่จริง จริงๆ เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้ที่นี่และที่นั่นดำรงอยู่ เหมือนที่ปัจจุบันอันเป็นนิรันดร์ทำให้ก่อนหน้าและภายหลังดำรงอยู่ คุณลักษณะทั้งสามของเธอแท้จริงคือพลังงานสามอย่าง เธออาจเรียกว่าความคิด ถ้อยคำ และการกระทำ เมื่อทั้งหมดรวมกันจะเกิดผลลัพธ์ ซึ่งในภาษาและความเข้าใจของเธอ เรียกว่าความรู้สึกหรือประสบการณ์ วิญญาณของเธอ จิตใต้สำนึก สัญชาตญาณ จิตวิญญาณ อดีต คือผลรวมของทุกความรู้สึกที่เธอเคยมีหรือสร้างขึ้น การรับรู้ถึงบางส่วนของมันเรียกว่าความทรงจำ เมื่อเธอมีความทรงจำ จึงกล่าวกันว่าเธอกลับไปเป็นส่วนหนึ่งอีกครั้ง นั่นคือกลับมารวมกัน นำส่วนต่างๆมาประกอบกันอีกครั้ง เมื่อเธอประกอบทุกส่วนเสี้ยวของตนเข้าด้วยกัน เธอจะจดจำได้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอคือใคร ขบวนการสร้างสรรค์เริ่มต้นจากความคิด ซึ่งก็คือมโนคติ ความนึกคิด หรือจินตภาพ ทุกสิ่งเธอมองเห็นครั้งหนึ่งเคยเป็นแนวคิดของใครคนหนึ่ง ไม่มีสิ่งใดปรากฏขึ้นในโลกของเธอ โดยไม่เคยปรากฏขึ้นครั้งแรกในฐานะความคิดล้วนๆ นี่ยังเป็นจริงสำหรับจักรวาล ความคิดคือขั้นแรกของการสร้างสรรค์ ลำดับต่อมาคือถ้อยคำ ทุกสิ่งที่เธอพูดคือการแสดงออกของความคิด มันมีอำนาจสร้างสรรค์และส่งพลังสร้างสรรค์ออกสู่จักรวาล คำพูดมีพลังมากกว่า บางคนจึงอาจบอกว่ามีพลังสร้างสรรค์มากกว่าความคิด เพราะคำพูดมีการสั่นสะเทือนในระดับที่ต่างจากความคิด พวกมันเข้าไปรวบรวมเปลี่ยนปรับกระทบต่อจักรวาลด้วยแรงปะทะที่มากกว่า คำพูดคือลำดับที่สองของการสร้างสรรค์ต่อไปได้แก่การกระทำ การกระทำคือคำพูดที่เคลื่อนไหว คำพูดคือการแสดงออกของความคิด ความคิดคือมโนคติที่ก่อรูปร่าง มโนคติมาจากพลังงานรวมตัวกัน พลังงานคือการปลดปล่อยของแรง แรงคือมวลของธาตุที่ตั้งอยู่ ธาตุคืออนุภาคของพระเจ้า คืออนูของสิ่งเหล่านั้น คือเนื้อแท้ของสรรพสิ่ง จุดเริ่มคือพระเจ้า จุดจบคือการกระทำ การกระทำคือการสร้างสรรค์ของพระเจ้า หรือที่พระเจ้าได้มีประสบการณ์นั่นเอง ความคิดที่เธอมีต่อตัวเองคือ เธอไม่ดีพอ ไม่เยี่ยมพอ ไม่ไร้บาปพอ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งหรือหุ้นส่วนของพระเจ้า เธอปฏิเสธตัวตนที่แท้จริงของเธอเอง มานานจนกว่าจำไม่ได้แล้วว่าเธอคือใคร ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่คือส่วนหนึ่งของแผนการศักดิ์สิทธิ์ ด้วยเหตุว่าเธอไม่อาจอ้าง สร้างหรือประสบการณ์ว่าตนคือใคร หากเธอเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เธอจึงต้องลบ ปฏิเสธ ลืม ความเชื่อมโยงกับฉันเสียก่อน เพื่อให้เธอได้มีประสบการณ์เต็มเปี่ยมจากการสร้างสรรค์ อย่างเต็มที่ โดยทำให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้น เพราะประสงค์อันสง่างามที่สุดของเธอและความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันคือ ให้เธอได้มีประสบการณ์ถึงตัวเอง ในฐานะส่วนหนึ่งของฉัน เธอจึงอยู่ในขบวนการแห่งการมีประสบการณ์ถึงตัวเองผ่านการสร้างสรรค์ตัวตนขึ้นใหม่ในทุกขณะจิต เช่นที่ฉันกระทำผ่านทางเธอ เธอเห็นความเป็นหุ้นส่วนของเราหรือยัง เธอจับความเกี่ยวพันตรงนี้ได้ไหม นี่คือการร่วมมืออันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจริงๆคือการหลอมรวมอันศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตของเธอจะโงหัวขึ้น เมื่อเธอเลือกให้เป็นอย่างนั้น เธอยังไม่ได้เลือกจริงๆเลย เธอยังผัดวันประกันพรุ่ง หน่วงเหนี่ยวยื้อยุดและประท้วงอยู่ ได้เวลาแล้วที่จะประกาศและสร้างสิ่งที่เธอให้สัญญาไว้ การทำอย่างนั้น เธอต้องเชื่อในคำสัญญาและใช้ชีวิตตามนั้นเสียก่อน เธอจะต้องใช้ชีวิตตามคำสัญญาของพระเจ้า คำสัญญาของพระเจ้าคือ เธอคือบุตรของพระองค์ ทายาทของพระแม่ คือสาลักษณ์เดียวกัน คือผู้เสมอพระเจ้า นี่คือจุดที่เธอติดค้าง เธอสามารถยอมรับการเป็นบุตรของพระเจ้า สายลักษณ์เดียวกัน แต่กลับถอยหนี หากบอกว่าเธอคือผู้เสมอพระเจ้า มันเกินกว่าจะยอมรับได้ มันยิ่งใหญ่เกินไป น่าอัศจรรย์เกินไป และต้องรับผิดชอบมากเกินไป เพราะถ้าเธอเสมอพระเจ้าแล้ว ย่อมหมายความว่า ไม่มีสิ่งใดกระทำต่อเธอได้ ทุกสิ่งที่เกิดจากการสร้างของเธอเอง จะไม่มีคนเลวหรือเหยื่ออีก มีเพียงผลลัพธ์จากความคิดที่เธอมีต่อสิ่งต่างๆ ฉันขอบอกเธอว่า ทุกอย่างที่เธอเห็นในโลกของเธอเป็นผลลัพธ์จากความคิดที่เธอมีต่อสิ่งเหล่านั้น เธอต้องการให้ชีวิตโงหัวขึ้นจริงๆใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นจงเปลี่ยนความคิดที่มีต่อชีวิต เปลี่ยนความคิดที่มีต่อตัวเอง จงคิด พูด และทำเสมือนเธอเป็นพระเจ้า